หายไป
ไปไหนมา
หายไปไหนมา
หายไปไหนมา
ผมไป เอ่อเล่นผาดโผนมาครับผม
เออ
ครับ
สองวันเลยเนี่ย
ไม่เจอหน้าคิดถึง วันนี้มาบอกรักเลย ร้านเขาก็ยังเป็นบ้าว
ไหนล่ะ
ซ้อมบทกันพี่น้อง
ทั้งสองคนก็ตั้งใจเนี่ย จากพวกพวกเสียงแห้งเลยที่เขาซอยกันเนี่ย
ซอยกันเลี้ยง
เสียงไง
โอ้ยก็คงสิเมื่ออีกคนดูล่ะกลัวพอเขาสิเฮียนจบนะ
ซอยกันคอยสิงานนะเพื่อจะ
เนี่ย อะไรอ่ะทิว
ทิว
อุ้ยอันนี้ทุ่มกันด้วยเหรอ
ก็สิรูปแบบเบาๆ
หยอก
รูปให้เริ่มมีอารมณ์หน่อย
อารมณ์ยังอารมณ์ยังอารมณ์ขึ้นเราตีเออ อารมณ์ขึ้นเราตีกันไหม
ความรักจะรุ่นแรงเด็ดอ่ะ
อย่าหาเฮ็ดอีกเด็ดขาด
กินหัวหอม
คนแห้งกุ้มๆอยู่เนี่ย
คุณเรื่อง
เอากับกุ้มนึง
ก็คุณเรื่อง
แล้วกูบ้าวกับสัญญางมาก
เออ คุณน่ะทั้งหลังหมดผู้บ่าวในกระจกมานะ เราหลีตามมาเบิ่งอยู่
ตะวัน
อ่า
เออคุณตะวันก็จะบอกว่าจะกลับกรุงเทพก็เลยแวะมาบอก
จากกรุงเทพ
สมมติว่าเป็นคุณตะวันคุณตะวัน
พูดตะวันนี่พูดตะวันนี่
โอ้สมมติอ่าว่าเอาว่าเอาอ่า สมมติ
จะกลับกรุงเทพ
ไอ้ตะวันดวงน้อย
อ่า คุณพูดตะวันนี่สูงขาวยาวด้วยอืม
ด้วยความยินดีครับ หวังว่ากลับไปแล้วเที่ยวนี้ คือสิบกลับมาอีกเด้อครับ
หวง
คุณพูดตะวันก็บอกว่า
เสียใจ
เสียใจด้วยนะที
ยังไงผมเจ็บขนาดนี้
จะเก๊กหล่อทำไม
เออ
ก็จึงไปทำงานด้วยก็ยินดีนะครับ
ทิว
โอ้ย บอกหรอกครับเศร้าหอยเศร้าหน้าคือผม มันคือสิบสามารถไปเฮ็ดงานโรงงานกับคุณผู้ตะวันได้หรอกครับ
หาว่าอะไรทิว คนมีเรื่องสำคัญสิบอกคุณพูดตะวันเนี่ย
ต้องเดินไปครับเดี๋ยวตามบล็อกน่าจะเดินออกนะเดี๋ยวดาหลาเขาจะคุยกับพุทธวันเรื่องที่ดาหวันโทรมาบอกว่ามีเงินโอนเข้ามาล้านหนึ่ง เออ ครับผม
ไปคุยกันยุ่งยุ่งอันนี้ก็สิแบบ
อันนี้ก็แอบมองเปิดเพลงเปิดเปิดเพลง slow เปิดเพลง slow อยู่
พระเอก เอ็ม วี
เพลง เอ็ม วี อยู่
อันนี้ฮอมาเองเหรอคะ
นั่นเจ้าก็มารวยโอตีว่ามันรวยลาย
มาเป็นฮอมาเอง
อันไหน
โอ้ยกินน้ำนา
นั่นซ้อมบทอยู่ดีๆเห็นแนวกินกับพากันเศร้า
โอ้ยบ่เห็นเด้บางหันเนี่ย
ผมมักอายคือกันกับน้ำแก้ว
บอกว่าเป็นตาแสบตา
แก้ว แก้วสิแสบส่ำอายคือกันกับน้ำแก้ว
บอกว่าเป็นตาแสบตา
แก้ว แก้วสิแสบส่ำใดหัวใจอายก็ส่ำนั้นคือน้ำดังกัน
เอาบัดนี้กินบักย่อมมาเนี่ย
เจ้า สิแบ่งให้ไผก็แบ่งเด้อบ่ต้องมาแบ่งให้ข้อยก็ได้ข้อยบ่ข้อยบ่อยากกินแก้ว
อ้ายเปรียบคือดังจอกน้อย หากยังบ่ถึงดิน
กินบักย่อมมาเนี่ย
สิแบ่งให้ไผก็แบ่งเด้อบ่ต้องมาแบ่งให้ข้อยก็ได้ข้อยบ่ข้อยบ่อยากกินแก้ว
อ้ายเปรียบคือดังจอกน้อย หากยังบ่ถึงดิน ไหลเวินไปเวินมา หากบ่มีเพื่อนทาง
อีหยังเนี่ยจบแล้วบ่ซ้อมบทนะ
อยากสิไหลมาข้างตักพะนังได้บ่
ฮะเดี๋ยว ซ้อมบทละครจบแล้วบ่
พักโฆษณาสัก
ซ่อมบนนอกนี่บนนอกได้เนี่ย
โอ้เรื่องใหม่เนาะโอ้โอ้ทายใหม่โอ้เห็นแนวกินมานี่หยุดบักย่อม
อืม
สมแห้งใดสมสม โอ้ วันตาไม่ คุณทิวต้องเอานี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อืม
มุมเลย
คนเด้ออ้ายบ่แม่นควายลามอยู่ตรง
เว้อ
สวัสดีครับ
วัน
แสนชั่วโม
มุม
ง เออ
ซี่โครงกัน
กัน
วันตา
เขาบอกจีบผู้สาวจีบสาวหวานๆ
อืม
ได้บ่
ดูดูทากิน
ได้เหรอ
ได้หยัง
อืม
เจ้าวาจาหวานเป็นไง
อ่า
มันสิบ่ได้มองว่าตาหวานแล้วคือยังคนตาเขนี่ล่ะ
คือจังกันพิการทั้งตา
อืม ก็เลยบ่ได้ผู้สาว
เออ
ผมหักของข่อยเปรียบก็ยังมายม
อืม
เจ้ากินย่ามไหนแต่มันสม แจงบอกข้ามหักข่อยมันสุดยอดเลย
อ่าหนุ่ยใหญ่ๆบางหันเจ้าจิ้มแก้วพ่อขอให้
บ่ครับ
โอ้โห
กินได้ยังแหน่
เป็นคนมากินเปรี้ยวแต่ผมเป็นคนท้องนะครับผมบ่สามารถท้องได้
เป็นอย่างอ่ะ
ผมบ่มีมดลูก
ใช่เหรอ
ครับผมแต่ว่าสิไปไปใส่มดลูกอยู่ครับ
โอ้
แหน่สร้างว่าแท้
เออ
แม่นบ่แย่
โอ้
มาเปิดนะ
สร้างว่าสร้างเว้าแท้
มันบ่ได้เนี่ยมันต้องลงตารางเออ
เออ บ่มีลูกนี่ลูกอยู่บ่ ลูกก็กินได้ขนม
กิน
ครับ
โอ้ยมันมีแป้ง
กินยังไงก็บ่อ้วนของเฮานี่ดมซื่อๆก็ขึ้นน้ำหนักเนี่ย
เออเนาะ
เออ บอกความเดียวเลยเป็น
เอาคุยครับยังไง
โอ้ยเนาะ
ยำขวดขวดนะ
กินเยอะๆและกินน้ำตามมากๆคุณจะได้ได้ยาระบายชั้นดี
อืม
อืมการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีต้องกินย่อมหลาย
บ่แม่นว่าไปเข้าฉากแล้วพากัน
อืม
ได้ละ
กัน
ครับ
อืมเป็นหยัง
ขี้แตก
เดี๋ยวนะนึกถึงซีนแม่เมื่อวานเลย
ให้กินดีไหมยังก่อน
ฮะ
เป็นกรีดหลาย
คนเคย
สม
เอาเอายายเอา เอา เร็วๆกำลังท้องกำลังใส่นะ
แม่น
เจ้าแพ้ท้องอยู่บ่แม่นบ่
หันมึงนี่พี่น้อง
หันหันไปนั่น
คนท้องคนใส่เขากิน
ท้องได้จักปีแล้ว
<laughs>
เข้าไปลาก
อ๋อปกติปกปกติท้องเขาจะท้องจังซี่แม่นบ่
เออ
เราอารมณ์ดีเนาะ
เอาลูกเจ้าขามันผากมันนี่ติ
พี่การบ่ แม่เจ้าคือหัว
บ่บ่พื้นที่มันมันพอมันต้องนอนแนวขวาง
แม่นบ่โอ้ลูกเราขายาว
<laughs>
ลูกขายาว
เออลูกขายาว
ขับไปจังซี่แม่นบ่ หัวมันสิไปหยังหัวสิไปทางไหน
เอาล่ะ สิให้กินบ่เนี่ย
หัวสิไปทางไหน
บ่จักแล้ว
ก็สิง้อยอย่างนี้ง่ายดอก คอยดีๆเด้อค่อยๆยังดูแลลูกดีๆ
ไม่ พี่เจี๊ยบแล้วมีแต่หัว
<laughs> ใช่
ต้องคอยเชื่อบ่ได้เจ้ามักล่อหมู่กินนั่นกินนี่
คือ บักเพชรบักไฟป่า มันบักไฟบ้านเด้
แต่มาจากวัดไหน
นี่บ่ นี่หลังสวน อ๋อนี่ไง
โอ้สมพอมันหวานแล้วแม่เนาะ
หวานบ่
มันปลูกอยู่ไสก่อน
มันเป็นปุ๋ย
มันบ่ได้ปลูกเข้าไปกวางมันนั่นล่ะพอดีสงสัยไม่ไงแล้ววันหยาดน้ำมันสอบแล้วลืม หวานบ่ หวานนี่บ่ได้บ่เลยนี่
หวาน
แม่นอีหลีเด้อีเหล่น
อีหลีหวานอยู่เออบ่ได้ตัว
อีหลีเนาะ
บ่อยากเชื่อเพราะว่าถูกตั๋วมาแล้ว
เอาอีหลี
จากบักตะลิงปิงดิ
หน่วยหน่วยหน่วยมันเป็นสีก็ยังมันสิสมบ่
แม่นมันเขียวนะมันบ่เหลือง
คือข้อยว่ามันมักลองกอง
เอาก็ลองกล่องลองกล่องโอ้ยกล่องก็ได้คือกันแต่ว่ามันเป็นกลุ่มๆ
ลองกองเบิ่งติล่ะ ลองกองเบิ่งติล่ะ
หวานบ่แม่ น่ะแต่แม่เราก็ยังว่าหวาน
ไว้ใจบ่ได้เลามักตั๋วหมู่กินแนวนั้นแนวนี้
เออน่ะไปเบิ่งหวานบ่ นี่ตัวบ่ได้ตัวเนาะนั่นแล้วกินซ้ำ
หวานอยู่แม่หวานอยู่อันนี้บ่ได้ตัว
มันหมากอิหยังเนี่ย
บักกะนิ่งปิงบ่ยาย
มันบักเฟืองเหรอ
กินกินข่อยฮู้ข่าวว่าเอ้ย
ยายจะแบ่งไว้กิน
ข่อยฮู้ความลับเรา
มันคือลูกบักเฟือง
คือใหญ่แท้
ลูกบักเฟืองลองเบิ่ง
มันพันธุ์เดียวกับบักเฟียง
อันไปฮู้ความลับเรา ท้อง
บักเฟืองหวาน
ท้องยี่สิบหกเดือนแล้ว
อ๋อ นี่บ่
แม่นดี
อืม
ตอนแก่ๆแม่นบ่
นี่ออกไปสองต้นแล้ว มันยังอีกยังไม่ออก
เอาเจ้าคือบ่ออกเจ้าเดียว
เดี๋ยวให้มันปรุงคน
กินแม่กิน
ส้มบ่
บ่ให้มันสิบ่เคยได้กินให้เบิ่ง
บักเฟืองหวานไหม
เบิ่งบ่ได้กินให้เบิ่ง
เฟืองหวานเบิ่งตัวอย่าง
อืม
หันไปทางพุ่น
ไม่จอมนะ
ต้องกินรสดีออกอยู่กระผมชูรส
อืม
อีหลี
ผมชูรสเป็น
แต่บ่มีผงชูรสบ่กินดิ
แม่น
แมน
อืม
ยาย เป็นไง ไปลูกเจ้าดิน เป็นจังไดมันหวานคักติ
ป้าแม่น้ำดอกไม้ของจัน เจ้าคือตัวของที่สมแท้
ข่อยบ่ได้ตั๋ว